สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ปูครับพี่น้อง เพิ่นว่าปูขนมปัง เบิ่งเด้อพี่น้อง โตบักใหญ่เลย ปูอันปูขนมปังจากนอร์เวย์เพิ่นว่า กะน่าจะแม่นนะครับ เพราะว่าซื้อมามันมันมีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> เอาสามโตพี่น้อง เปลือกแข็งขนาด อุปกรณ์พี่น้อง ไอ้อิหยังก็สากเอามานำนะครับ กับกรรไกรเอาแต่ว่ากระเทาะมาแล้วล่ะ มาพี่น้องมา กับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง น้ำจิ้มพริกลอยรสเด็ดคือเก่าครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักกรอบคือเก่า เอามามาพี่น้องมา ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่บ่าวท้าวเปิดเปิดมาให้แล้ว ตัวนี้เปิดกระดองมาแล้ว โอ้ยเบิ่งดิ เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง ไข่ มาแซ่บๆนำบ่าวท้าว โอ้ย เพิ่นว่าไข่ว่าซั่นเอ้ย ไข่อีหลีพี่น้อง เอาลงเลย อืมมัน เปลือกนี่แข็งแข็งเบิ่งพี่น้องไข่อยู่นะ อู้ยโอ้ย ดังกงกงกงแกงเลยอืมมึงเด้อพี่น้อง เต็มที่เลยปาดอืมอิหยังคือดังกุกกุกอืมอืมถาดถาดอืมมีหอดด้วยนะมันเบิ่งโอ้ยเบิ่งพี่น้องเปลือกมันม้วนนี่มันแข็งแห้งพี่น้อง นี่เนื้อได้อยู่นี่นี่ หืม ขาวจันพานเลย อืม เนื้อมัน เนื้อปูหวานหวานพี่น้อง นี่เขาเอิ้นนมปูบ่ <laughs> ที่แรกบ่ฮู้เนาะ คือจั่งซี้ เพิ่นว่าให้เอาออกว่าซั่น เออ เดี๋ยว เอาห้องไว้ก่อนพี่น้อง มันคือดัง อ๋อ ห้องนี้นี่เอง เอ้า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เนื้อพี่น้อง โอ้โห เบิ่ง เปิดออกเลยนี่พี่น้อง โอ้ย นะ เนื้อล้วนๆเลย อื้อหือ อืม อืม แข้ว แข้วปานบ่พี่น้อง ดังก๊อโลด มันบ่าวท้าวกินปูไอ้อิหยังก่อน ปูไอ้ที่มีหนาม ปูทาราบะ ปูอลาสก้าเพิ่น เทื่อแรกที่กิน โอ้ย กินยากคัก แนวบ่เคยเนาะพี่น้อง อืม ตักเอาแต่ไข่มันพี่น้อง เบิ่ง คีบออกก่อนพี่น้อง อืม อุ้ย <laughs> กระเด็นไปใส่พี่น้องละบัดนี้ พู้น อู้ เนื้อมันขาวๆ คันแข้วบ่ดีบ่แนะนำให้กัดโลดเด้อพี่น้องเด้อ เอาจั่งซี้เดี๋ยวง่ามมัน เดี๋ยวง่ามกับขามันจั่งจัดการทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเนื้อมันหลาย ถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้อง อื้อ เอาเมือฝากลูกฝากหลานเพิ่นก็สิว่า บ่กินออกคลิปดอกมันกินยากเพิ่นสิว่าล่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมันง่ามใหญ่ นี่ เอาแข้ว อุปกรณ์ในร่างกายนี่ดันเลยพี่น้อง อื้อหือ อือ โตต่อไปพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้ย คักคัก เป็นอันนี้ออกมาเลย นี่ เคลียร์ลงมาพี่ อืม ไข่มาคัก แม่นเบิดเลย อยู่ในอันดำๆมัน จั่งใดล่ะพี่น้อง เอ้ย อืม ออนซอนไข่พี่น้อง ลงไป อืม อืม ไข่มันออกมาฮอดพี้ ฮอดไอ้หม่องอุ้งท้องมันนะพี่น้อง โอ้ พี้ <laughs> กระเด็นมาพี้ เอ้า เข้ามา บอกเลยว่าเนื้อ บ่แม่นเนื้อแหม ไข่ ไข่หลายอีหลีพี่น้อง แซ่บอยู่ บ่าวท้าวก็ทุลักทุเลเนาะ นี่ล่ะ เทื่อแรกเนาะ มันก็สิเป็น คือกันกับอัน กินอิหยังก่อน ปูไอ้ ปูอลาสก้า ปูทาราบะ น้ำที่บาดนี่หลายๆ อุ้ย พุ่นน่ะ อืม เอาไว้นำกัน เดี๋ยวจัดการทีหลังพี่น้อง อืม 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 ออนซอนนะพี่น้องเนาะ อืม งามปู อืม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บดีแต่ว่าราคามันแพง <laughs> อืม อืม อย่างนี้ เดี๋ยวสิจัดการ จัดการหยัง เดี๋ยวจักหน่อยเอาอุปกรณ์มาเปาะๆพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หลายมันก็นั่นเนาะ แต่ว่าเนื้อมันหลายดี แบบว่ามันเหนียว โอ้ย กินให้คุ้ม แต่ว่าหลักๆก็คือไข่มันพี่น้อง บอกเลยว่าไข่นี่คุ้มเลย อืม <laughs> เอาเอาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ไข่ โอ้ ขนาดเลยโหนเอ้ย บ่าวเฒ่ากระเทาะแกะแบบนี้บ่าวเฒ่าอืมถอดเสื้อโอ้ยไข่มื้อนี้หลานไปโรงเรียนบ่ได้มานำคันแม่นว่าพาหลานมาอั่นกินนำหลานก็สิว่าโอ้คือกินยากแท้หลานสิว่าไข่ก็โอ้สุดยอดอื้อหือโอ้แนวกาวติดโอ้ยกาวติดไอ้แมงวันงุ้มกึบโลดพี่น้องเอ้ยหืมแน่สิได้เปาะจั่งซี้เด้อบาดนี้ ขาบ่หลุด โอ้ย ขานี่ยังแบบใหม่ๆอยู่นะพี่น้อง ใหม่ๆสดๆเลย นั่นมาเลย ตัวนี้เอาออกพี่น้อง มันเป็นนมปู เอ้า เอ้ย พู้นน่ะ อืม เนื้อ พี่น้องครับ ถามว่าสามตัวนี้อิ่มบ่ มันบ่อิ่มครับ <laughs> เพราะมันมีแต่กาบ มันต้องใช้เวลา อืม ไข่พี่น้อง ไข่ นึ่งไปให้พ่อเลาว่า โอ้ ได้มาเป็นๆ มึงได้ป่น เลาว่า โอ้ <laughs> ป่น ป่นคือกับปูนาเฮานี่พี่น้อง เพิ่นว่า โอ้ แม่นบ่ เบิ่ง สิลองขาอีโป้มันพี่น้อง อื้อหือ ออกมาแล้ว ให้จั่งใดพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ ง่ายกว่ากันพี่น้อง น้ำเหี่ยเต็มมือเลยบัดนี้ โอ้ นี่คือวิธีกิน ส่ำพ้อว่ายามไปกินปูเขามีอันนี้มาให้ เออ ฮ้องใส่มือเลยพี่น้อง นี่ ในนี่มีเบิดพี่น้อง ชาบ่าวท้าวนั่นเบิ่ง เอาไว้ก่อน มันสิช้าเวลาพี่น้อง <laughs> ไปกิน ไปใส่นอกจอ มึงขอเอาขาอวยมันก่อน อืม อืม ง่ายดีพี่น้อง นี่ หลุดเปาะเลยผม อืม อืม เดี๋ยวนอกจอก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันค่อยเล็มกิน แซ่บเบิด มีเนื้อเบิดพี่น้องม่วน เปิบเปื้อนนิดหน่อยพี่น้อง นี่แหละเมนูอันคันบ่เคยนี่มันสิเป็นแบบเซายุ่งเซาใหญ่โลด ใส่เทิงมือ <laughs> เทิงเทิงห้านิ้ว คักหลาย เอาเรียบร้อยครับพี่น้องสามตัว ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะพี่น้องเนาะ คนกินยังบ่เคยกินปูชนิดนี้มันเปลือกแข็งนะครับก็ลองเบิ่งก็แซ่บนะครับแซ่บของเพิ่นเพราะว่าไข่ไข่มันสิเป็นมันๆนะครับไข่นึกถึงไข่ปูอั่นคือจั่งปูดองนี่พี่น้องไข่สิเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับไข่มันๆเน้นๆแซ่บดีนะครับ ปูอั่นขนมปังจากนอร์เวย์เอาก็แซ่บๆนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดก็สดใสสดใสว่าซั่นผักเก็บมาใหม่ๆบรรยากาศลมบ่แรงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ มันเป็นลมเขาเอิ้นน่ะเป็นลมโชยๆแต่อั่น มันเป็นลักษณะอ้าวๆแล้ว บ่เย็นบ่หนาวแฮงนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ วันพ่อผ่านไปนะครับ ส่วนเพิ่นว่ามากินออกคลิปนำเพิ่นว่าโอ้เป็นตากินยาก เว้าแต่ว่าเรื่องว่าปูโอ้ได้ได้เป็นๆมามึงได้เอาไปป่นว่าซั่น เอา <laughs> เอาก็นึ่งไปให้เจ้าเจ้าก็ลองกินเอ่อลองกินเบิ่งมันสิคือปูบ้านเฮาบ่อ่าแต่ว่าชวนเพิ่นมาออกคลิปวันพ่อว่าสิให้เพิ่นมากินนำเพิ่นว่าบ่บ่บ่กินยากเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าก็ผ่านไปวันพ่อมื้อนี้วันมื้อนี้เป็นวันที่หกนะครับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่เกียรติติดตามชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ